เขาทิ้งแม่ไว้ลำพังเพราะอายที่แม่ขายกล้วยทอด แต่วันที่เขาแทบตายเพราะไม่มีใครเหลียวแล แม่คนเดิมกลับยื่นมือมาช่วยโดยไม่ถามสักคำว่าทำไมถึงหนีไปเสียงฝนโปรยปรายกระทบหลังคาสังกะสีดังปอแปะแปะในบ้านไม้เก่าหลังหนึ่งกลางหมู่บ้านเล็กๆทางภาคเหนือของไทยแสงไฟจากหลอดเล็กๆส่องสว่างเพียงพอให้เห็นหญิงชราร่างผอมบางที่นั่งทอดกล้วยอยู่ข้างเตาไฟ เธอสวมผ้าถุงเก่าและเสื้อยืดซีดจางแต่รอยยิ้มบนใบหน้ายังอบอุ่นเหมือนเดิม แม่ ผมจะไปกรุงเทพนะผมอยากมีชีวิตที่ดีกว่านี้เสียงของลูกชายวัย20ต้นๆดังขึ้นพร้อมกับแววตาเต็มไปด้วยความหวัง แม่เงยหน้าขึ้นช้าๆกรุงเทพมันไม่ง่ายนะลูกแม่จะอยู่ยังไงล่ะถ้าไม่มีแก ลูกชายยิ้มบางๆไม่ต้องห่วงครับแม่ผมจะส่งเงินกลับมาให้ผมสัญญา แม่พยักหน้าทั้งที่ในใจเต็มไปด้วยความกังวลเธอรู้ดีว่าคนมากมายที่ไปกรุงเทพส่วนใหญ่ไม่เคยกลับมาด้วยรอยยิ้มเหมือนเดิม แต่ความฝันของลูกคือสิ่งเดียวที่เธอไม่อยากขัดขวาง เช้าวันรุ่งขึ้นเขาออกเดินทางด้วยรถสองแถวเก่าๆแม่ยืนมองอยู่ข้างทางฝนเริ่มตกปรอยๆเธอยกมือไหว้ท้องฟ้าขอให้ลูกฉันปลอดภัยด้วยเถิดเวลาผ่านไปปีแล้วปีเล่าไม่มีจดหมายไม่มีโทรศัพท์ไม่มีข่าวจากลูกชายเลยแม้แต่ครั้งเดียวเงินที่บอกว่าจะส่งกลับมาไม่เคยมาแม่ยังคงขายกล้วยทอดอยู่หน้าบ้านเหมือนเดิมรายได้วันละไม่กี่สิบบาทแต่เธอยังเก็บเงินไว้ในกล่องเหล็กเก่าๆทุกบาททุกสตางค์พร้อมคำพูดที่พูดกับตัวเองเสมอไว้ลูกกลับมาแม่จะทำกับข้าวที่มันชอบกินจนกระทั่งคืนหนึ่งเสียงฝนตกหนักอีกครั้งสายฟ้าแลบวาบกลางท้องฟ้าหญิงชรานั่งอยู่ในบ้านมืดๆจู่ๆก็มีคนเคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อกเธอลุกขึ้นอย่างช้าๆเปิดประตูออกไปเห็นชายแปลกหน้าตัวเปียกโชกยืนอยู่เขามีหนวดเครายาวหน้าตาซีดโทรมเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งมีกลิ่นสุราติดตัวแรงจนต้องเบือนหน้าป้าขอข้าวหน่อยครับผมหิวมากเขาพูดเสียงสั่นหญิงชราหรี่ตามองอย่างสงสัยแต่ก็พยักหน้าเข้ามาสิลูกแม่จะหาอะไรให้กินเธอเดินเข้าไปในครัวจุดไฟต้มข้าวต้มง่ายๆกลิ่นควันลอยอบอวลไปทั่วบ้านชายคนนั้นนั่งนิ่งอยู่ข้างเตาไฟสายตาเขามองไปรอบๆเหมือนกับรู้สึกคุ้นเคยกับที่แห่งนี้เมื่อแม่วางชามข้าวต้มลงตรงหน้าชายคนนั้นเงยหน้าขึ้นเต็มตาแม่มองเขาแล้วหัวใจแทบหยุดเต้นรอยแผลเป็นเล็กๆใต้คางเสียงพูดที่เคยได้ยินมานับพันครั้งในความฝันต้นใช่ไหมลูกเธอพูดเสียงเบามือสั่นระริกชายคนนั้นนิ่งไปน้ำตาคลอแม่แม่จริงๆเหรอเขาทรุดลงกราบเท้าแม่ทันทีน้ำตาไหลไม่หยุดแม่เอื้อมมือสั่นๆลูบหัวลูกกลับมาสินะลูกแม่รอลูกมานานเหลือเกินแต่รอยยิ้มของลูกกลับแฝงไปด้วยความเจ็บปวดแม่ผมกลับมาเพราะไม่มีที่ไปแล้วผมล้มละลายทุกคนหนีหมดไม่มีใครเหลียวแลผมเลยแม่ยิ้มทั้งน้ำตาแม่ยังอยู่ตรงนี้เสมอไม่ว่าแกจะเป็นยังไงแม่ก็ยังเป็นแม่ของแกชายหนุ่มร้องไห้เหมือนเด็กเขาซบอยู่ที่ตักแม่อยู่นานฝนยังคงตกพรำๆเสียงสายลมพัดผ่านหน้าต่างไม้เก่าๆแต่ภายในบ้านหลังนั้นกลับอบอุ่นที่สุดในโลกคืนนั้นแม่ให้ลูกนอนบนฟูกเก่าๆที่เธอปูไว้ให้เหมือนครั้งที่เขายังเป็นเด็กก่อนจะหลับเธอพูดเบาๆว่าลูกเอ๋ยชีวิตมันอาจจะตีเราเจ็บแต่ถ้าใจยังไม่หมดแรงเรายังเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ เช้าวันต่อมาต้นตื่นขึ้นมาพร้อมกลิ่นกล้วยทอดหอมๆลอยมาแตะจมูกเหมือนเมื่อ10 ปีก่อนเขานั่งมองแม่ที่ยืนทอดกล้วยอยู่ข้างเตาไอร้อนจากน้ำมันทำให้เหงื่อบนหน้าของเธอระยิบระยับ แม่ให้ผมช่วยไหมครับ แม่หันมามองแล้วยิ้มได้สิลูกมือของลูกน่าถึงจะเคยล้มแต่ก็ยังทำสิ่งดีๆได้เสมอ เวลาผ่านไปหลายเดือนเขาเริ่มช่วยแม่ขายของทุกวันแม่กับลูกกลับมาใช้ชีวิตเรียบง่าย ในหมู่บ้านเล็กๆเหมือนเดิม ผู้คนในหมู่บ้านต่างซุบซิบกันว่าลูกชายป้ากลับมาแล้ว แต่ไม่มีใครรู้เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น วันหนึ่งมีรถเก๋งสีดำมาจอดหน้าบ้านมีชายใส่สูทเดินลงมาเขาเป็นนักธุรกิจที่เคยร่วมงานกับต้นเมื่อก่อน ผมได้ข่าวว่าคุณล้มละลาย ผมมีงานใหม่ให้คุณถ้าคุณอยากเริ่มต้นอีกครั้ง ต้นมองหน้าแม่แม่พยักหน้ายิ้มไปเถอะลูกแม่อยู่ได้แต่อย่าลืมกลับมาหาแม่บ้างนะ เขากอดแม่แน่น ผมสัญญาแม่คราวนี้ผมจะไม่หายไปอีกแล้ว หลายเดือนต่อมาธุรกิจใหม่ของต้นเริ่มไปได้ดีเขากลับมาหาแม่ทุกอาทิตย์ซื้อของมาให้เอาเงินมาแบ่ง แต่แม่ยังคงขายกล้วยทอดเหมือนเดิมเธอมักจะพูดเสมอ ขายกล้วยนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้แม่มีชีวิตรอดตอนลูกไม่อยู่ค่ำวันหนึ่งขณะต้นกลับจากกรุงเทพเขาเห็นแม่ล้มลงตรงหน้าร้านรีบเข้าไปอุ้มแม่ แม่ครับ แม่หายใจเบาๆ ไม่เป็นไรลูกแม่แค่เหนื่อยนิดหน่อย แต่2 วันต่อมาเธอจากไปอย่างสงบ ในมือตาของเธอยังมีภาพถ่ายเก่าๆที่ต้นถ่ายไว้ตอนเด็กเขาร้องไห้จนหมดแรงก่อนจะกระซิบเบาๆ แม่ครับขอบคุณที่ไม่เคยทิ้งผมทั้งที่ผมเคยทิ้งแม่ เสียงฝนตกอีกครั้งในคืนวันนั้นเหมือนคืนที่เขาเคยจากแม่ไปแต่คราวนี้เขาไม่ได้รู้สึกโดดเดี่ยวอีกแล้ว เพราะในใจของเขาแม่ยังคงอยู่เสมอหลังจากแม่จากไปได้ไม่กี่วันบ้านไม้เก่าหลังนั้นเงียบกว่าที่เคยเสียงกล้วยทอดที่เคยดังกรอบในกระทะไม่มีอีกแล้วกลิ่นน้ำมันที่แม่ใช้ทอดกล้วยประจำก็จางหายไปเหลือเพียงความว่างเปล่ากับความทรงจำที่อบอุ่นแต่เจ็บปวด ต้นเดินไปที่หลังบ้านเขาเจอกล่องเหล็กเก่าๆที่แม่เคยเก็บเงินไว้เปิดร้านกล้วยทอดเขาเปิดออกอย่างช้าๆข้างในมีเงินไม่มากนักแต่สิ่งที่อยู่บนสุดคือจดหมายซองเล็กเขียนว่าถึงลูกชายของแม่ถ้าวันหนึ่งแม่ไม่อยู่แล้ว มือของเขาสั่นเขาค่อยๆเปิดจดหมายอ่าน ต้นลูกแม่ ถ้าแกได้อ่านจดหมายนี้แปลว่าแม่คงไม่ได้อยู่ดูวันที่แกยิ้มได้อีกแล้ว แม่อยากให้ลูกจำไว้นะว่าคนเราอาจล้มได้หลายครั้งแต่ถ้าใจยังไม่ยอมแพ้แกยังเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ เงินในกล่องนี้คือเงินที่แม่เก็บไว้ทุกวันที่ขายกล้วยแม่อยากให้ลูกเอาไปเริ่มชีวิตใหม่อีกครั้ง แม่ไม่ต้องการให้แกมานั่งเสียใจที่เคยทิ้งแม่ไปเพราะสำหรับแม่ ลูกไม่เคยทิ้งเลย ทุกวันที่แม่ทอดกล้วยแม่ก็เหมือนได้คุยกับลูกอยู่ตลอด ถ้าวันไหนฝนตกอย่าลืมเงยหน้ามองฟ้าเพราะแม่จะอยู่ตรงนั้นคอยดูแกอยู่เสมอ รักลูกที่สุดในโลก แม่ น้ำตาของต้นไหลรินไม่หยุดเขากอดจดหมายนั้นแน่นจนยับเขาเดินออกไปหน้าบ้านมองดูต้นกล้วย ที่แม่เคยปลูกไว้ตั้งแต่เขายังเด็กตอนนั้นเขาหัวเราะออกมาเบาๆทั้งที่น้ำตายังไหล แม่ ผมจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะครับผมสัญญา หลายเดือนต่อมาต้นตัดสินใจเปิดร้านเล็กๆ ชื่อว่ากล้วยทอดแม่ผ่อง เพื่อเป็นเกียรติให้แม่เขาใช้สูตรเดียวกับแม่ทุกอย่างตั้งแต่แป้งกล้วยไปจนถึงน้ำมันที่ต้องเปลี่ยนใหม่ทุกเช้าเขามักจะเปิดเพลงที่แม่ชอบฟังเบาๆระหว่างทอดกล้วยเสียงหัวเราะของลูกค้าทำให้ร้านเล็กๆ นี้เต็มไปด้วยชีวิตชีวา ไม่นานร้านของเขาก็กลายเป็นที่รู้จักในตลาดคนแห่มาซื้อไม่ขาดสายเพราะกล้วยทอดของเขามีรสชาติอบอุ่นเหมือนความรักของแม่ วันหนึ่งมีนักข่าวท้องถิ่นมาสัมภาษณ์ต้นคุณเปิดร้านนี้เพราะอะไรครับ ต้นยิ้มจางๆ เพราะอยากให้คนได้รู้ว่าความรักของแม่ ไม่เคยหมดอายุครับแม้แม่จะจากไปแต่รสมือของแม่ยังอยู่ในทุกชิ้นที่ผมทอด คลิปสัมภาษณ์นั้นกลายเป็นไวรัลในโซเชียลคนแชร์ต่อกันนับล้านมีคนมาซื้อกล้วยทอดแน่นร้านทุกวันจนเขาต้องเปิดสาขาใหม่ และตั้งใจว่าทุกสาขาจะมีภาพของแม่ติดไว้ตรงผนังพร้อมประโยคที่แม่เขียนไว้ในจดหมายว่า คนเราอาจล้มได้หลายครั้งแต่ถ้าใจยังไม่แพ้แกยังเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ หลายปีผ่านไปร้านของเขากลายเป็นแบรนด์ใหญ่มีสาขาทั่วประเทศ แต่ต้นยังคงใช้มือทอดกล้วยเองในทุกเช้าเขายังคงพูดกับฟ้าเสมอว่าแม่ครับวันนี้ฝนตกอีกแล้วนะแม่ยังอยู่ตรงนั้นไหม เสียงฝนที่ตกกระทบหลังคาสังกะสีในร้านทำให้เขาย้อนคิดถึงคืนที่แม่ยังอยู่ทุกครั้งที่กลิ่นกล้วยทอดลอยขึ้นมาในอากาศเขาจะยิ้มและพูดเบาๆว่า กล้วยทอดของแม่อร่อยที่สุดในโลก คืนหนึ่งขณะร้านกำลังจะปิดมีเด็กชายคนหนึ่งเดินมาหาเขาสวมเสื้อเก่าขาดขาดมองร้านด้วยแววตาหิวโหยต้นเดินเข้าไปหนูหิวไหม เด็กคนนั้นพยักหน้าเบาๆ ต้นยื่นกล้วยทอดให้เอาไปกินเลยลูกฟรีนะ เด็กชายยิ้มและพูดเสียงเบาขอบคุณครับลุง ต้นมองเด็กคนนั้นเดินจากไปเขายืนมองฝนที่เริ่มตกลงมาอีกครั้งแล้วเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าแม่ครับ ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมแม่ถึงไม่เคยไล่ใครที่มาขอข้าวกินเลย สายลมพัดเบาๆเหมือนเสียงของแม่ตอบกลับมาในหัว เพราะลูกของแม่ก็เคยหิวมาก่อนยังไงล่ะ ต้นหัวเราะเบาๆทั้งน้ำตาเขารู้แล้วว่าวงจรของความรักจากแม่ยังไม่สิ้นสุด เพราะตอนนี้เขาเองกำลังเป็นแม่ให้กับคนอื่นอยู่โดยไม่รู้ตัวหลายปีผ่านไปร้านกล้วยทอดแม่ผ่องได้กลายเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงไปทั่วประเทศทุกสาขาตกแต่งเรียบง่าย มีภาพของแม่ในกรอบไม้ติดอยู่ตรงผนังพร้อมคำพูดที่เขาไม่มีวันลืม คนเราอาจล้มได้หลายครั้งแต่ถ้าใจยังไม่แพ้แกยังเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ลูกค้าหลายคนมาที่ร้านเพราะอยากชิมกล้วยทอดสูตรแม่ของต้นบางคนมานั่งเงียบๆมองภาพแม่ของเขาแล้วร้องไห้เพราะคิดถึงแม่ตัวเองบางคนเขียนจดหมายสั้นๆวางไว้ใต้กรอบรูปบอกว่ากล้วยของแม่คุณทำให้ฉันอยากกลับไปกอดแม่อีกครั้ง ต้นมักจะมาเดินดูแต่ละสาขาเองเขาไม่เคยลืมที่จะพูดกับพนักงานว่าทอดกล้วยด้วยใจนะครับ ไม่ใช่แค่ขายของแต่เราขายความรักของแม่ วันหนึ่งเขาได้รับเชิญให้ไปพูดในงานสัมมนาเกี่ยวกับแรงบันดาลใจในชีวิตผู้ฟังนับพันนั่งฟังอย่างตั้งใจเขาเริ่มเล่าเรื่องของตัวเองตั้งแต่วันที่หนีแม่ไปกรุงเทพจนถึงวันที่แม่ช่วยชีวิตเขาไว้และจากไปอย่างสงบ เสียงของเขาสั่นตอนพูดว่าตอนที่แม่ยังอยู่ผมไม่เคยรู้เลยว่าความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการให้อย่างไม่มีเงื่อนไขแม่ให้ผมทุกอย่างแม้ในวันที่ผมไม่มีค่าอะไรเลย เมื่อพูดจบทั้งห้องเงียบสนิทก่อนที่เสียงปรบมือจะดังลั่นผู้คนบางคนถึงกับน้ำตาไหลเพราะเรื่องของเขามันคือความจริงที่ทุกคนเคยเจอในชีวิต หลังจากวันนั้นยอดขายของร้านกล้วยทอดแม่ผ่องเพิ่มขึ้นมหาศาลแต่สิ่งที่ต้นภาคภูมิใจที่สุดไม่ใช่ตัวเงิน เขาภูมิใจที่เรื่องของแม่กำลังส่งต่อแรงบันดาลใจให้ผู้คนทั่วประเทศ ไม่กี่เดือนต่อมาเขาเริ่มโครงการใหม่ชื่อกล้วยทอดเพื่อแม่โดยเปิดสอนฟรีให้กับแม่เลี้ยงเดี่ยวทั่วประเทศเรียนรู้วิธีทอดกล้วยและบริหารร้านเล็กๆ เพื่อสร้างรายได้เลี้ยงลูก วันที่เปิดสอนวันแรกมีแม่บ้านกว่า 200 คนมาร่วมงานหลายคนร้องไห้ตอนฟังเขาพูดว่า แม่ของผมเคยขายกล้วยทอดอยู่ริมถนนวันนี้ผมอยากให้ทุกคนได้ใช้กล้วยทอดเปลี่ยนชีวิตตัวเองเหมือนที่แม่ผมเคยทำ หนึ่งในนั้นคือหญิงสาวชื่อน้ำเธออายุเพียง 25 ปีมีลูกเล็กๆ คนหนึ่งกำลังต่อสู้กับชีวิตหลังจากสามีทิ้งไปเธอมาที่อบรมทุกวันตั้งใจเรียนทุกขั้นตอนต้นสังเกตเห็นความพยายามของเธอเขาช่วยแนะนำเพิ่มเติมและให้ทุนตั้งต้นเล็กๆ ไม่กี่เดือนหลังจากนั้นน้ำเปิดร้านกล้วยทอดน้ำนมเล็กๆ หน้าบ้านของตัวเอง เธอส่งรูปมาให้ต้นดูพร้อมข้อความว่า ขอบคุณที่ทำให้หนูกลับมามีหวังอีกครั้งค่ะ ต้นอ่านข้อความนั้นแล้วยิ้มเขารู้สึกเหมือนแม่กำลังมองอยู่จากบนฟ้าแม่ครับ ลูกของแม่กำลังช่วยลูกคนอื่นอยู่แล้วนะ แต่ชีวิตก็ไม่ได้ราบรื่นเสมอไป ปีต่อมาเกิดวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ราคากล้วยน้ำมันและแป้งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วธุรกิจของเขาเริ่มขาดทุนหนักบางสาขาต้องปิดลงพนักงานหลายคนเริ่มหมดกำลังใจ คืนหนึ่งเขานั่งอยู่คนเดียวในร้านที่ปิดไฟเกือบหมดเสียงฝนตกเบาๆนอกหน้าต่างเหมือนคืนเก่าเขานั่งอ่านจดหมายของแม่อีกครั้งและพูดเบาๆว่า แม่ครับ ถ้าแม่ยังอยู่แม่จะบอกผมว่ายังไงดี ทันใดนั้นสายลมพัดเข้ามาแรงจนกระดาษปลิวไปตกตรงกระทะเก่าที่แม่เคยใช้ทอดกล้วยกลิ่นน้ำมันเก่าจางๆทำให้หัวใจเขาอุ่นขึ้นเขายิ้มออกมาแม่คงบอกว่า อย่าแพ้สินะครับ วันรุ่งขึ้นเขาเรียกทีมงานทั้งหมดมาประชุม เราจะไม่ปิดร้านเราจะกลับไปเริ่มจากสิ่งที่แม่สอน ความจริงใจและรสมือที่อบอุ่น เขาปรับสูตรใหม่เพิ่มเมนูใหม่ใช้วัตถุดิบท้องถิ่นราคาถูกแต่รักษาความอร่อยไว้เหมือนเดิมที่สำคัญเขาเริ่มเล่าเรื่องของแม่ในทุกกล่องกล้วยทอดที่ขาย เป็นข้อความเล็กๆ ที่พิมพ์ไว้บนกระดาษแนบในถุง ลูกค้าหลายคนอ่านแล้วน้ำตาซึมบางคนเขียนรีวิวว่า กล้วยทอดนี้ไม่ใช่แค่ของกิน แต่มันคือความทรงจำของแม่ที่เราเคยลืมไป ยอดขายกลับมาเพิ่มขึ้นอีกครั้ง ต้นยืนอยู่หน้าร้านมองฝนที่ตกพรำๆแล้วพูดกับฟ้าเห็นไหมครับแม่ผมไม่แพ้แล้ว เสียงฟ้าร้องดังขึ้นเบาๆเหมือนคำตอบจากบนสวรรค์ หลังจากที่ธุรกิจกล้วยทอดแม่ผ่องกลับมาฟื้นตัวอีกครั้งต้นได้รับเชิญจากองค์กรอาหารระดับโลกให้ไปร่วมงานแสดงสินค้าในญี่ปุ่น เขาไม่เคยเดินทางออกนอกประเทศมาก่อน แต่ครั้งนี้เขารู้ว่ามันถึงเวลาที่ชื่อของแม่จะได้ออกไปสู่โลกภายนอก วันเดินทางเขานำกระทะเก่าของแม่ที่เคยทอดกล้วยใส่กระเป๋าไปด้วย ไม่ใช่เพื่อขายแต่เพื่อเป็นเครื่องรางของใจ แม่ครับครั้งนี้ลูกจะพาแม่ไปด้วยนะ เขาพูดกับภาพถ่ายของแม่ก่อนขึ้นเครื่อง ที่โตเกียวงานแสดงสินค้ามีผู้เข้าชมนับหมื่นจากทั่วโลก ซุ้มของต้นเล็กๆ มีเพียงป้ายไม้เรียบง่ายเขียนว่าแม่ผ่องกล้วยทอด Fried Banana with Love คนญี่ปุ่นและชาวต่างชาติหลายคนหยุดดูเพราะกลิ่นกล้วยทอดหอมหวานลอยไปทั่ว เมื่อได้ลองชิมต่างก็ยิ้มด้วยความประทับใจ บางคนพูดว่ามันเหมือนของหวานที่แม่เคยทำให้ตอนเด็กเลย ต้นยิ้มเพราะนี่คือรสมือของแม่ครับ ในระหว่างนั้นสื่อญี่ปุ่นได้มาสัมภาษณ์เขา ผู้สื่อข่าวถามว่า คุณคิดว่าอะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้กล้วยทอดของคุณแตกต่างจากคนอื่น ต้นตอบอย่างเรียบง่าย เพราะทุกชิ้นผมทอดด้วยความรักของแม่ที่ยังอยู่ในใจ คลิปสัมภาษณ์นั้นถูกแชร์บนโซเชียลมีเดียอย่างรวดเร็วจนกลายเป็นไวรัลภายใน2 วัน ผู้คนทั่วเอเชียเริ่มพูดถึงชายไทยที่สืบทอดกล้วยทอดจากแม่ที่ล่วงลับ ยอดสั่งซื้อจากต่างประเทศหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย ต้นไม่ได้ดีใจเพราะเงินแต่ดีใจเพราะชื่อของแม่กำลังถูกพูดถึงไปทั่วโลก หลังจากงานจบเขาได้รับเชิญให้ไปพูดในโรงเรียนแห่งหนึ่งที่ฮอกไกโดเด็กนักเรียนหลายร้อยคนมานั่งฟังเขา ต้นเล่าเรื่องแม่ด้วยน้ำเสียงอบอุ่นเขาพูดถึงวันที่แม่ขายกล้วยอยู่ข้างถนนวันที่แม่ยื่นข้าวให้เขาทั้งที่ตัวเองไม่ได้กิน และวันที่แม่ยอมสละชีวิตช่วยเขาไว้ เด็กนักเรียนหลายคนร้องไห้เงียบๆ หลังจบการพูดเด็กหญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเขา เธอจับมือเขาแน่นแล้วพูดเสียงสั่นว่า คุณลุงหนูจะกลับไปบอกแม่ว่าหนูรักแม่มากๆค่ะ ต้นยิ้มน้ำตาเริ่มเอ่อในตาเขาก้มลงพูดกับเธอว่า แม่ทุกคนแค่ต้องการได้ยินคำนั้นเท่านั้นเองลูก หลังจากกลับไทยเขารู้แล้วว่าภารกิจของเขายังไม่จบ เขาอยากให้เรื่องของแม่เดินทางไปทั่วโลก เขาเริ่มโครงการใหม่ชื่อ Banana with Love จากแม่ถึงโลก ตั้งใจจะนำรายได้ส่วนหนึ่งจากการขายกล้วยทอดไปช่วยเหลือแม่ยากจนในชนบท ทั้งสร้างบ้านเล็กๆ ให้พักพิงและมอบทุนให้ลูกๆได้เรียนต่อ วันเปิดโครงการมีแม่ๆหลายร้อยคนมาร่วมงาน ต้นพูดบนเวทีอย่างซื่อๆว่า ผมไม่ใช่คนเก่งอะไรเลยถ้าไม่มีแม่ผมคงไม่มีวันนี้ ทุกกล้วยที่เราทอดวันนี้คือคำว่ารักที่แม่เคยสอนให้ผมพูดด้วยหัวใจ เสียงปรบมือกึกก้องบางคนถึงกับร้องไห้ แม่คนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า ลูกชายของฉันจากไปนานแล้ว แต่วันนี้ฉันรู้สึกเหมือนได้เจอลูกอีกครั้ง ต้นเดินลงจากเวทีก้มลงไหว้เธอแล้วพูดเบาๆว่า แม่ครับ ผมขอเป็นลูกของแม่อีกคนได้ไหมครับ หญิงคนนั้นร้องไห้กอดเขาไว้แน่น เสียงสะอื้นของเธอก้องอยู่ในใจของทุกคนที่อยู่ตรงนั้น หลายปีผ่านไปกล้วยทอดแม่ผ่องไม่ได้เป็นแค่แบรนด์อาหาร แต่มันกลายเป็นเรื่องราวของความรักระหว่างแม่กับลูกที่ถูกบอกต่อรุ่นสู่รุ่น ในค่ำคืนหนึ่งต้นยืนอยู่หน้าบ้านหลังเดิมของแม่ บ้านหลังเล็กๆ ที่เขาเคยหนีไปจากที่นี่เขาจุดธูปในมือพูดกับลมเย็นเบาๆว่า แม่ครับ ลูกทำสำเร็จแล้วนะครับ แม่ไม่ได้อยู่แค่ในใจผมอีกต่อไป แต่แม่อยู่ในหัวใจของผู้คนนับล้านทั่วโลกแล้ว สายลมเย็นพัดมากลิ่นกล้วยทอดหอมอ่อนๆลอยมากับลมเหมือนคำตอบจากฟ้า เขาหลับตาแล้วยิ้มน้ำตาไหลอย่างนี้ผมจะเขียนตอนจบของเรื่องแม่ที่ถูกลูกทิ้ง แต่กลับเป็นคนช่วยชีวิตลูกในวันที่ไม่มีใครเหลียวแล ให้สมบูรณ์สวยงามลึกซึ้งและกินใจที่สุด ความยาวประมาณ 800 คำ ทั้งหมดเป็นภาษาไทยแท้ๆพร้อมอารมณ์ครบเหมือนซีรีส์ระดับล้านวิว 10 ปีผ่านไป ต้นตอนนี้อายุเกือบ 50 ปีผมเริ่มขาวแซมใบหน้ามีรอยย่นของเวลาแต่รอยยิ้มของเขายังคงอบอุ่นเหมือนเดิม ร้านกล้วยทอดแม่ผ่อง กลายเป็นตำนานของคนไทยและคนทั่วโลกทุกปีจะมีนักท่องเที่ยวแวะมาชิมรสมือแม่ที่เขารักษาไว้ไม่เคยเปลี่ยน แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือความเงียบในใจของต้น เขาเริ่มคิดถึงแม่มากขึ้นทุกวัน ทุกเช้าเขายังตื่นมาทอดกล้วยด้วยมือเองเหมือนเดิมแม้จะมีพนักงานนับร้อย เพราะสำหรับเขาการทอดกล้วยไม่ใช่แค่การขายของแต่มันคือการได้อยู่กับแม่อีกครั้งในทุกวัน ค่ำวันหนึ่งขณะที่ฝนตกพรำๆเหมือนวันเก่าเขานั่งอยู่หน้าร้านคนเดียวมีหนังสือเล่มหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะชื่อว่าแม่ที่ถูกลูกทิ้ง มันคือหนังสือที่เขาเขียนด้วยหัวใจตลอด3 ปีที่ผ่านมา เรื่องจริงทั้งหมดของแม่ที่เขาอยากฝากไว้ให้โลก เขาเปิดอ่านหน้าสุดท้ายของหนังสือเห็นประโยคที่เขาเขียนไว้ด้วยน้ำตาในวันนั้น แม่ ลูกอาจเคยทิ้งแม่แต่แม่ไม่เคยทิ้งลูกเลยสักวันเดียว เสียงฝนตกกระทบหลังคาเบาๆเหมือนเสียงแม่เรียกจากครัวต้นกินข้าวหรือยังลูก เขาหลับตายิ้มแล้วตอบในใจว่ากินแล้วครับแม่ รุ่งเช้าเขาเดินทางไปยังบ้านหลังเก่าที่ต่างจังหวัด บ้านที่แม่เคยอยู่ เขาซ่อมแซมบ้านหลังนั้นใหม่ให้เหมือนเดิมทุกอย่างทั้งโต๊ะไม้ตัวเก่ากระทะใบเดิมและผ้ากันเปื้อนสีซีดที่แม่เคยใช้ เขาตั้งใจจะเปลี่ยนบ้านหลังนี้ให้เป็นพิพิธภัณฑ์แม่ ที่นี่จะเป็นที่เก็บเรื่องราวของแม่ทุกคนในโลก วันเปิดพิพิธภัณฑ์มีผู้คนจากทั่วประเทศมาร่วมงาน แม่เลี้ยงเดี่ยวหลายร้อยคนที่เคยได้รับโครงการกล้วยทอดเพื่อแม่เดินทางมาด้วยน้ำตาแห่งความซาบซึ้ง พวกเธอถือถุงกล้วยทอดของตัวเองมามอบให้ต้นพร้อมพูดว่า ถ้าไม่มีคุณต้น เราคงไม่ยืนอยู่ตรงนี้ในวันนี้ บนเวทีต้นพูดด้วยเสียงสั่น ผมไม่ได้ทำเพื่อชื่อเสียงผมทำเพราะอยากให้แม่ของผมรู้ว่า ความรักของแม่ได้กลายเป็นพลังให้คนอีกนับพันมีชีวิตใหม่ เขายกมือขึ้นไหว้รูปแม่บนเวทีน้ำตาไหลอาบแก้ม เสียงคนทั้งงานเงียบสนิทมีเพียงเสียงลมพัดผ่านกลิ่นกล้วยทอดอ่อนๆ จากนั้นเขาเปิดหนังสือแม่ที่ถูกลูกทิ้งอ่านออกเสียงให้ทุกคนฟัง วันหนึ่งผมเคยหนีแม่ไปไกลมากคิดว่าแม่ไม่เข้าใจผมเลย แต่วันนี้ผมรู้แล้ว แม่ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเลย เพราะความรักของแม่พูดแทนหมดแล้วตั้งแต่วันแรกที่ผมเกิด เสียงปรบมือดังลั่นบางคนถึงกับก้มลงกราบรูปแม่ผ่อง เพราะในเรื่องของต้นพวกเขาได้เห็นแม่ของตัวเอง หลังจากวันนั้นหนังสือของต้นถูกแปลเป็นหลายภาษา รวมถึงภาษาญี่ปุ่นจีนและอังกฤษ ชื่อหนังสือถูกเปลี่ยนเล็กน้อยเป็น The Mother Who Was Abandoned But Saved Her Son When No One Else Did หนังสือเล่มนี้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนทั่วโลก มีแม่หลายคนที่กำลังสิ้นหวังได้กลับมามีศรัทธาในชีวิตอีกครั้ง และลูกหลายคนที่เคยโกรธแม่ก็กลับบ้านไปกอดแม่แน่นด้วยน้ำตา หลายปีต่อมาเมื่ออายุใกล้ 60 ต้นเริ่มป่วยด้วยโรคหัวใจ แต่เขายังมาที่ร้านทุกวันนั่งตรงมุมเดิมมองเด็กๆ ที่ทอดกล้วยอย่างตั้งใจ เขาชอบพูดกับพนักงานว่า ทุกครั้งที่ทอดกล้วยให้นึกถึงแม่ไว้แม่คือเหตุผลของทุกอย่างในชีวิตเรา คืนหนึ่งเขานั่งอยู่หน้าร้านตามลำพังอีกครั้ง ลมเย็นพัดเบาๆกลิ่นกล้วยทอดลอยเบาวน เขาเงยหน้ามองท้องฟ้ายิ้มอย่างสงบแล้วพูดเบาๆว่า แม่ครับ ผมเหนื่อยแล้วแต่ผมมีความสุขนะครับ เพราะผมได้ใช้ชีวิตเพื่อแม่จริงๆ รุ่งเช้าวันถัดมาเขาหลับไปอย่างสงบในเก้าอี้ตัวนั้น บนโต๊ะมีเพียงรูปแม่กับกระทะเก่าที่วางอยู่ข้างๆ เมื่อข่าวแพร่ไปทั่วประเทศผู้คนมากมายเดินทางมาที่ร้านเพื่อไว้อาลัย พวกเขาจุดธูปวางกล้วยทอดไว้หน้าโต๊ะและพูดพร้อมกันว่า แม่ผ่อง ลูกชายของแม่ทำสำเร็จแล้วครับ วันนั้นฟ้าสีทองสวยงามเป็นพิเศษ แสงอาทิตย์ส่องผ่านหน้าต่างเข้ามาโดนรูปของแม่กับต้นที่ยิ้มอยู่ข้างกัน เหมือนกับว่าในที่สุดทั้งแม่และลูกก็ได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้ง เรื่องของต้นจบลงตรงนี้แต่เรื่องของแม่ไม่เคยจบ เพราะในทุกหัวใจของลูกที่ยังมีลมหายใจอยู่ ความรักของแม่จะยังทอดกล้วยให้เราได้เสมอ แม้ในวันที่ไม่มีใครเหลียวแลหัวใจสีแดงความสุข